ท่านสาธุชนพุทบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพบกัมมันดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรตามเดิมเมื่อวันก่อนได้มาจบลงตอนที่พน,นางมัสีกลับเที่ยวติดตามหาลูกทั้งสองไม่พบในสุดพน,นางก็เสียพระไทย ถึงขั้นกับสลบลงไปในวันนี้ก็อย่าขอต่อเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรน,นี้บรรดาญา,ยาติโยมพุทธบริษัทก็ฟังกันอยู่เสมอหวังว่าคงสันทัดในเรื่องราวนี้ดีเป็นนั้นว่าในตอนนั้นพระเวสสันดรได้ทรงเห็นพรนามมซีสลบลงไปก็ตกใจ ตกใจถึงกับพระองค์มีกายสันนิกร,ริกตกใจมากก็ไม่เรื่องธรรมดาคือว่าพระองค์คิดไม่ถึงความจริงที่พูดอย่างนั้นก็ต้องการเนาามัตสีไม่มีอันตรายถึงขนาดนี้โดยเข้าว่าไทยว่าถ้าพูดกับพรน,นางดีๆพนางมัตสีอาจจะเสียใจ <c oughs> แล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เพราะมีความรักลูกมากแต่ว่าการที่พูดอย่างนั้นให้เพื่อให้มน,นามัสีนี้มีความโกรธขึ้นมาความโกรธย่อมมีกำลังกล้าสามารถจะตัดความเสียใจเอาไปเสียได้แต่ว่าความหิงเข้าเวทสันดรตอนนี้พลาดไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อาศัยที่เป็นนางมัตสียังเหนื่อยด้วยไม่ได้มีการพักผ่อนตลอดวันตอนกลางคืนหลังจากฝันแล้วก็ไม่หลับจิตใจก็มีความห่วงสองกุมมานอยู่ตลอดเวลาขั้นมาได้รับสดับพระราชสวามีตรคำปริภาทอย่างนี้หาว่าไปมีชู้สู่ชายกับคนในป่า นอ่ก็หมายความว่าทั้งกล่าวว่าอาจจะเป็นชู้กับคนทันก็ได้คนป่าก็ได้ที่ไหนก็ได้ในที่สุดพระนางมาสีก็เสียใจเสียลูกแล้วยังมาต้องเสียกําลังใจเพราะพระราชสวามีไม่ไว้วางใจแถมทั้งความเหนื่อยประดังเข้ามาอาหารไม่ได้บริโภคในที่สุดก็หมดกําลัง ต้องสลบไปตอนนี้พระเวสสันดรได้ตัดว่าโอ้ไม่มาสีเพื่อนรักเจ้ามาตายลงในขณะที่มีความลำบากเป็นเวลาที่ไม่สมควรแล้วพี่จะทำยังไงกันนี่นี่รำพึงในใจแล้วกล่าวมาด้วยคิดเสียใจที่บรรณามมสีต้องมาตายในป่า เมื่อคิดอย่างนี้แล้วจะได้เสด็จลุก,ลกจากอาสนะ <c oughs> ปลายเข้าไปเบรคองพันนางมาสีไว้ทรงสัมผัสที่สวงจับที่อกดูก็ทรงรู้ว่ายังไม่ตายยังได้วางแล้วก็รีบเอาน้ำมาประปับพรมให้เพื่อต้องการความสดชืน่นแล้วก็เบรคองเสียนพันนางวางไว้บนตัก แล้วก็ทรงรูปพระพักทั้งทั่วบรกายพอสิ้นสติพ้นางสิ้นสติไปถึงครู่ใหญ่ก็กลับฟื้นขึ้นมาได้พอรู้สิพระองค์ก็ดีนะหมายความพอรู้สิพระองค์ดีก็รีบลุกมาถวายบางังโคมทูลว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะทราบว่าลูกรักทั้งสองของเราหายไปไหนพระเจ้าค่ะตอนนี้พระเวสสันดรจึงได้ตัดว่าดูก่อนมัดสีน้องรักลูกรักทั้งสองนั่นพี่ได้ให้ทานแก่พราหมณโชูโชคไปแล้วขอพระน้องนางจงหักใจทำความยินดีในการให้ทานลวกกับพี่เถิด เพราะว่าเจตนาของพี่นี้มรู้ว่าแม้จะเราจะมีชีวิตอยู่ก็คงจะได้พบพรามชชชกและลูกทั้งสองของเราอีกเป็นแน่ขอน้องอยเา้าวเช้าโศเสียใจไปเลยขึ้นที่ว่าสัตว์บรุษเมื่อเห็นประโยชน์สูงสุดก็ควรจะเสียสละแม้แต่ดวงหัไทยเขาทนเองก็สามารถจะให้ได้ <c oughs> พี่เองมีความปรารถนาพระโพธิญาณในภายหน้าจึงได้ให้ลูกรักเป็นทานพอ,อน้องนางย่อมมีส่วนในการนี่เสียสละครั้งนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้องเป็นแม่พี่เป็นพ่อลูกทั้งสองในถีกําหนดกําเนิดจากการร่วมของเราทั้งสองคนดันั้นขอ,อน้องยังทําใจให้เบิกบานโมทนาในการบริจาคทางครั้งใหญ่กับพี่ครั้งนี้ได้เถิด เรื่องพระเวสสันดรในญาติโยมพระธบริษัตฟังเสียงอาตมาแล้วรู้สึกว่าจะแปลกไปในตอนสิบตอนก่อนโน้นก,กำลังเป็นไข้หนักเวลานี้ก็กำลังเป็นหวัดนะฮะว่าบรรดาท่านพระธบริษัตเห็นว่าเสียงแปลกไปก็โปรดทราบว่าการบันทึกเสียงเพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านพระธบริษัต ถึงแม้ว่าจะป่วยไข้ไม่สบ,บายก็พร้อมที่จะทำการทำอย่างนี้ไม่ได้ทำเพื่ออวดทำเพื่อเป็นการต้องการสนองความดีขมรรดาท่านพุทธบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพระเวสสันดรนหนอพระบรมพงโพธิสัตว์นี้ญาติโยมพุทธบริษัทก็ทราบกันดีแต่ว่าบางตอน ในบางตอนอาจจะยังไม่ทราบบางก็ได้เพราะว่าจะต้องหามาจากหนังสือเล่มอ,อื่นและเวลาหาหนังสือมันก็ไม่มีต้องหามาจากใจที่จำเรื่องนี้ได้เพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักเทศขอเล่ากันต่อไปว่าพระนางวสีที่ทรงระดับดังนั้นแล้วก็ให้ความอัดอั้นตันพระไทยก็คลายลง พรู้ว่าพราะเวสสันดรให้เป็นทานนี่เราก็รู้สึกว่าท่านจะไม่หนักใจมากนักทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อรู้ซะอย่างนี้แล้วที่แรกก็ไม่ทราบคคอดีไ้ดีเสืออาจจะไปกินคนอาจจะไปฆ่าตายก็ได้ เมื่อฟังพระเวสันดรตรัสตามความเป็นจริงพันนางพระนางก็คลายความอัดอั้นตันใจลงเมื่อทรงระลึกถึงผลประโยชน์ที่สามีจะพึงปรารถนาและก็เห็นว่าพัญญานี่ก็ควรจะส่งเสริมในความจริงใจจึงได้กลับพระไทยให้เป็นปกติแล้วก็ค่อยๆยยินดีอนุโมทนาตอนนี้ท่านบอกว่า ตอนนี้ท่านบอกว่าค่อยๆย,ยินดีอนุโมทนานี่สแสดงว่าน้ำพระทัยคุมานางมาสีนี้ยังห่วงลูกรักทั้งสองอยู่แต่ด้วว่าเมื่อต้องการจะให้โมทนาก็พร้อมที่จะโมทนาความโกรธความจริงถ่าไม่ได้โกรธความเสียใจคลายลงแต่มันยังไม่หมด <c oughs> อดใจคิดถึงลูกรักทั้งสองไม่ได้ ยิงได้ทรงตรัสว่าจากแกมค่อนขอดไปว่าโอนหนอน่าสจย์ทรงสามารถตัดใจยกพยาบรสดที่รักให้เป็นท้ายของพราหมณ์ไปนี่ก็สามารถจะทำได้นะเจ้าค่ะเ,เวทเส้นดอนยิ่ได้ทรงตรัว่าน้องรักนี่ทำไมยิงได้พูดอย่างนั้นล่ะนองมัสี ถ้าหากว่าพี่ไม่ยกให้ความได้ให้ด้วยความเสียสละจริงแล้วเหตุอัศจรรย์ก็ไม่บัรเกิดขึ้นแล้วพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับพดินไหวเเอนขึก็ไปถึงพรมโลกให้พนางมาสี่ัง <c oughs> พนางฟังแล้วก็ค่อยๆแจม่มแจ้งในความรู้สึกในใจใครความโศกอะไรเสียสิน้น แล้วก็ตโมทนากมหาบริจาคทานของพระราชสวามีได้ความจริงใจเป็นนั้นว่าในตอนก่อนก็โมทนาด้วยการไปชดว่าก็ง่ายๆเพราะใจยังผูกพันอยู่ในลูกทั้งสองเพราะทราบว่าที่สามีทําแบบนี้ก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ ไม่ได้หวังชื่อเสียงลาบยศแต่รายการใดตั้งใจอย่างเดียวคือเมื่อได้บรรลุอภิเศกสมาสัมโพธิญาณแล้วนอพระบรมมงงพโธิสัตว์ผู้มีใจแกล้วจะได้สงเคราะห์บุคคลที่มีความทุกข์อยู่ในโลกให้มีความสุขโดยไม่จำกัดบุคคลเจนั้นหน้ามนพระน,นางมาสีจริงได้ทรงยินดีในเรื่องนี้แต่ความจริงท่านก็นยินดีมาตลอด แต่ตอนนี้มันหนักอพูดเพลินไปบรรดาญาติโยพุทธบริษัทยังไม่หมดเวลาแต่ว่าเอิญไปจบกันมัดสีซะพอดี <c oughs> ตอนนี้ก็มาการที่สิบการที่สิบนี่เราสักบับสัก,กะนี่หมายถึงพระอินเป็นนั้นว่าการสักบับนี่เรื่องราวของท่านว่ายอย่างไงฟังของท่านต่อไป ต่้งกล่าวว่าเมื่อกษัตริย์ทั้งสองมีพระราชไทยดิชื่นชมสมณัตหมายกว่าให้ชื่นชมสมณนัตดินดีในการให้ทานร่วมกันเป็นอันดีอย่างนั้นแล้วเป็นนั้นว่าทิพย์พระอายของท้าสกะเทวราชทิพย์พระอาจกไ,ได้แก่บรรดุกพลศิราอัต ตามปกตินิ่มเหมือนก็นั่งยอยู่ที่เบาะ้วะํำลีหรือเตียงสปริงเตียงสปริงอ่อนๆแต่คราวนี้แข็งกระด้างขึ้นมาจึงได้พิจารณาว่าอะไรหนอที่เป็นเหตุอย่างนี้นี่หมายความว่าคนดีที่มีความดี ความดีคนดีก็คือคนมีบุญคนมีบุญก็คือคนมีความดีเพราะบุญแปลว่าดีแต่คนดีมีเหตุอันตรายจะพึงมีขึ้นในเหตุร้ายจะพึงมีเรียกว่าจะมีเหตุร้ายทำให้ใจลำบากทําไมกายลำบากแก้ไขไม่ได้ที่ประอาดคนเท่าสหัสนในคือพระอินทร์ ที่เคยอ่อนก็แข็งกระด้างเหมือนศิลาจิงได้ทรงดำริว่านีิมาเรื่องอะไรแล้วเท้าสหัสนัยจอมเทวาจึงได้ทรงดำริว่าต่อน,นี้ไปอาจจะมีใครที่มีน้ำใจชั่วช้าเข้าไปหาเท้าเธอคือว่าเวชันดรแล้วก็ทุนของพนามาสีไปเป็นเนื้อแท้จริงๆ เรื่องจะต้องเป็นอย่างนี้หมายความว่าคนที่จะเกิดเป็นนอพระบรมคงโพธิสัตว์และก็จะได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณก็จะต้องให้บทเป็นทานพัญญาเป็นทานอันนี้สออันนี้จริงจะประเสริฐเลิศพอที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปข้างหน้าได้แล้วก็สำหรับพระเวสสันดรน,นี้ ก็มาจากชั้นดสิทธิ์เราเองเป็นคนสู่เชิญให้พระองค์ไปเกิดเมื่อพระองค์ไปเกิดเพื่อปรารถนาพระโพธิญาณจะบำเพ็ญบรารมีให้เต็มที่แต่วามาคราวนี้พระองค์จะต้องลำบากมากแต่หาว่ามีใครมาของพระนางมาสี่ไป แต่ก็แน่ได้เกินว่าถ้าใครมาขอมาอะไรพระองค์จะต้องพระราชทานให้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเหตุสําคัญมันก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าพระเวทันรอนจะถูกทอดทิ้งในป่าแต่องค์เดียวในบริการนึ่งพระนางมัสีนี้ก็เป็นคู่บุญบรมีของ,ของพระเวทันรตลอดมาพระนางมัสียังสาวพระนางมัสียังสวย การที่เขาจะขอไปเป็นคนรับใช้อย่างเดียวย่อมไม่มีประโยชน์ประโยชน์ที่ต้องการคือต้องการจะไปร่วมรักเป็นสามีพัญญาก็พระน,นางมาสีบำเพ็ญบาร,รมีร่วมกับพระเวสสันดรมาเป็นอย่างดียิ่งยอดหญิงประเภทนี้ก็ไม่ควรจะร่วมรักกับคนที่ไม่มีความดีสม่ำเสมอพระเวสสันดร เป็นั้นว่าพระอ,อิน์ก็ตัดสินใจพ่านอจะนี้ใช้และไอป่านี้มันก็เป็นป่าใหญ่เพื่อพระน,นามคสีถูกขอไปก็ไม่มีใครจยะปรนิบัติเหตุสำเร็จการนี้จะทํำให้นอพระบรมพงโพดิสัตว์มีความลาบากยากที่จะบำเพ็ญบารมีเพื่อพระโพธิญาณให้ราบรื่นไปได้ฉะนั้นยิได้ทรงตัดสินประไทย ว่าเราควรจะแปลงเพศไปเป็นพราหมณ์ข้าไปทูลขอไว้สิก่อนแล้วก็ถวายคืนนี้แกเท้าเธอไว้เป็นการทำอานัตคือสัญญาหรือข้อบังคับตัดห้นทางที่บุคคลอื่นจะมาขอสิก่อนเมื่อทรงดำริดังนี้แล้วจอมบพิตรดิษสอ พอเวลาวลาตรีสว่างแจ้งก็ทรงแปลงเพศเป็นพราหมให้ป,ปรากฏอยู่ในสำนักของพระเวสสันดรทันทีหลังยังได้กล่าวสัมโมทนิยกถาต้อนรับตามกันอัตยาศัยแล้วกกท้าวสกอาจได้ทุนว่า,ข,าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ถ้าพระเจ้าเป็นคนแก่ที่มาที่นี่ก็ไม่ได้ทูลขอพระน,นางมัสสีมเหสีของพระองค์ข้าพเจ้ามีความเชื่อหรือเกินว่าห้วงน้ําใหญ่ย่อมไม่ขาดแห้งแล้งน้ําลงชั้นใดน้าพระทัยของพระองค์ก็คงจะเป็นเช่นนั้นขอพระองค์นีทรงโปรดยกพระน,นางมัสสี ผู้มีสิริสมเลิศนารีกกบข้าพระเจ้าเถิดสำหรับพระเวสสันดรไม่ได้ทรงสนดับดังนั้นแล้วจะไี่กล่าวว่าพรามณมด,ดูก่อนพรามเรานะยินดีไม่ได้มีความหวัดวัอนอย่างใดเลยใน,นการบริจาคทาน <c oughs> เอาเธอเท่นพรามเราขอมอบให้แก่ท่านด้วยความเต็มใจ และมาจัดแล้วก็ทรงหยิบพระคนโทน้ำหลั่งลงไปเหนือมือพราามเพื่อเป็นการแสดงว่าได้ยกขัาพระนางมัตสีให้แล้วท่านยินีกล่าวว่าท่านพราามเอ๋ยในโลกนี้ก็มีอยู่เสียงเดียวเท่านั้นที่เรารักและปรารถนาอย่างยิ่งก็คือว่ามัตสีสิ่งนั้นก็คือ นี่ที่เรารักอยู่อย่างมากจริงๆก็คือพน,นางมสัสีแต่สิ่งที่เรารักยิ่งไปกว่าพน,นางมสัสีหรือบคุคคลใดๆอื่นใดทั้งหมดเป็นความรักยิ่งกว่าชีวิตเราของเรานั้นสิ่งนั้นก็คือพระศัพพยุธยาณอันเป็นคุณธรรมพิเศษสุด <c oughs> การนี้เสียสละบุตรไปเมื่อวานนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเกลียดจะชังบุตรก็หาไม่ได้บุตรนาทินดาเรามีความรักเหมือนดวงใจแต่ได้ว่าถ้าบุตรนาทินดาจะเป็นปัจจัยแห่งพระโพธิญาณเราก็ต้องการพระโพธิญาณจึงได้ให้บุตรนาทินดาของเราทั้งสองนั้นไปแก่พราหมณ์สำหรับวันนี้ท่านมาขอมาสี มัสีีนี้จะฉีดที่ว่าเราไม่รักไม่ได้เพราะมัสีิเป็นคนดีมากยามที่เรามีความทุกข์ความยากมัสีีก็ไม่ทอดทิง้งจะหายอดหญิงที่มีความดีเยี่ยงพระนางมัสีีนี่ก็หายากแต่ได้ว่าก็ไม่ใช่เราจะสิ้นสากในการที่ในการบริจาคทาน ถึงแม้ว่าจะรักนางเพียงใดก็ตามทีแต่ถทว่าเราก็เห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธญาณน,นี้มีความยิ่งใหญ่กว่าจึงได้กล้าเสียสละบริจาคของรักตัวชีวิตทั้งสามและทั้งสองประการนี้ได้หวังว่าท่านคงจะเข้าใจดีเมื่อทรงตัดอนี้แล้วก็ทรงพิสูุนะพักของพระน,นางวัดศีว่า จะมีอาการปกติอย่างไรจะบ้างฝ่ายพนางก็ทรงทราบในอธิยาศัยจินิทูลว่าเช่นไหนยินดีทรงเพ่งค่าพระบาทเย็นนั้นพระเจ้าค่าอันพรมชั้นนี้เป็นสิทธิของพระองค์ผู้เป็นสามีทุกอย่างเมื่อจะปรารถนาจะขายก็ขายได้แะฆค่าก็ค่าได้ตามใจปรารถนา ขอจุญญาได้ระแวงพระไทยอย่างใดเลยพระเจ้าค่ะ <c oughs> ตอนนี้ตอนท้องเรื่องพระเวสสันดรก็ไม่จะพูดกันแบบเพียงเนื้อเนื้อเพราะว่าไม่ค่อยมีคำทิมายนักแต่บางตอนก็รู้สึกว่าจะไปเคาะเอาใจของใครเข้าบ้างมาตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอีตอนนี้เคาะนิดขอเเคาะหน่อยหนึ่ง ว่าท่านที่เคยได้ฟังพระบางท่านบอกว่าทิว a n ดาไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกหน้าไม่มี <c oughs> แต่ว่าตอนนี้ท่านก็นมาฟังเรื่องราวของพระเวสสันดรเรื่องชาดกนี้เขาถือว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดเองแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันเวลานี้พระองค์ตัดในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าหากว่าจะมาพูดกันตอนที่เป็นหนอพระบรมประพงศ์โพดิสัตว์ก็จะถือว่าองค์สมเด็จพระสงค์เสวัติโสภาคนี้เป็นปุถุชนคนนิ่หนานแน่นไปด้วยกิเลสมาพูดถึงเทวด,ดาด้วยพรมมันอาจจะเฟอ้อไปก็ได้อาจจะเลอะเลือนเกินความเป็นจริงไปก็ได้ แต่เวลาที่ตัดนิองค์สมเด็จพระจอมไกรบรมศาสดาสเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว <c oughs> นล้นก็ทรงตรัสที่กรุงกบินลพัฒมหานครในสมัยที่ไปโปรดจอมบอพิธิสอนคือพระเจ้าสุโธธนะมหาราชและก็โมพระประโยชน์เป็นอันว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ยืนยันจอมเทวดาคือพระอินท์ ว่าพระอินทร์ที่เป็นเทวดาใหญ่ก็เทวดาทั้งหมดนั่นมีจริงท่านนั้นฐานะท่านเป็นเทวราชาเป็นราชาของเทวดาทั้งหมดและก็ทําไมละ่ะเทวดาที่มียศเล็กกว่าพระองค์จะไม่มีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังตอนนี้แล้วก็อย่าสงสัยต่อไปเลย ที่ว่ามีพระบางองค์เทศว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนะเพิ่งทราบว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ย่อมมีปฏิบัาแตกต่างกันอย,ยู่สี่อย่างคือหนึ่งสุขวิปัสสโกสองเตวิโชสามฉลพินโยสี่ปฏิสัมมิทัปปโต เรีว่าสุขาวิปัสสโกนี่เป็นนักปฏิบัติคือทรงศีลทรงธรรมเหมือนกับคนหลับตาด้วยแล้วก็ผ้าดำโผูกตาด้วยเดินเข้าไปในถ้ำมืดด้วยสามารถจะเดินถูกทางไปถึงจุดหมายปลายทางคือสำเร็จอาราหัตผลได้แต่ว่าความรู้พิเศษใ,ใดๆในเรการเห็นผีเห็นเทวดาอันนี้ไม่มี เ็าไม่มีความรู้ประเภทนี้เลย <c oughs> ส่วนอีสามลำดับคือเตวิโชชลพินโยพอดีสัมวิทัปโตเตวิโชนี่มีดวงใจเป็นทิพย์สามารถเห็นผีเห็นนิวร,รดาเห็นพรหมเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นอสุรกายทุกอย่างได้ทั้งหมดเห็นได้แล้วก็คุยกันได้ สำหรับฉละพิญโยนนอกจากเห็นแล้วมีฤทธ์เหาะเหินอากาศได้ในวมิตรลายต่างๆได้สำหรับปริสรัมยทัพิทักประตมีความสามารถท่ากะติวิโชกฉละพิญโญบวกกันและเพิ่มด้วยความฉลาดยิ่งกว่านั้นมีความฉลาดเปลืองผาดมากเป็นอันว่าคนที่เขามีความฉลาดหย่างกันนักปลัด ของบรรดาพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนั่นที่ก็มีความฉลาดจริงถ้าใครไปถามอะไรของเขาในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เขายังไม่สามารถจะค้นคว้าได้เขาก็ไม่ปฏิเสธเขาไม่จะตอบว่าสิ่งนี้ยังคนไม่พบแต่ด้ว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆที่มีความเก่งกล้า เขายืนยันพระพุทธศาสนาว่าเป็นพุทธศาสนานี่ตรงตามความเป็นจริงแล้วเข้ากันได้กับทุกสิ่งที่สามารถจะพิสูจน์ได้รวมความว่าเข้ากันนักวิทยาศาสตร์ได้เวลานี้ก็มีด็อกเตอร์ในฝ่ายวิทยาศาสตร์ของไทยมีความคนนี้รู้สึกมีความสามารถมากท่านไปเจริญพระกรรมฐานกับ พระอะไรก็ไม่ทราบท่านบอกว่าท่านได้มนโนวิธิมีลิ์ทางใจท่านก็นยืนยันว่าเรื่องความเป็นไปของพุทธศาสนาที่กล่าวว่านรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงเทวดามีจริงพรหมมีจริงนิพพานนีเรื่องจริงทั้งหมดเป็นเรื่องจริงพระฝึกให้ท่านได้ และท่านก็ตั้งใจเวลานี้กำลังฝึกฝนคนของท่านและท่านตั้งใจว่าจะเอาความรู้นี้ไปแนะนำกับน,นักวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศที่คงจะเป็นพวกเพื่อนที่เรียนมาร่วมร่วมกันให้มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนานี่นักวิทยาศาสตร์จริงๆที่เป็นขั้นด็อกเตอร์ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ นี่ขบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทจึงเข้าใจว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี้ขอได้โปรดจงยาคิดว่าจะมีความสามารถเท่ากันแต่ความสามารถที่จะตักกิเลสที่เป็นสมุดเฉตระหันสามารถจะเท่ากันได้คือทั้งสี่ริการที่กล่าวมานั้นอาจจะเป็นพระโสดาบรรเหมือนกันได้จะเป็นพระสีทาคามีเหมือนกันก็ได้ จะเป็นพระนาคามีเหมือนกันก็ได้จะเป็นอรหันต์เหมือนกันก็ได้แต่ว่าเป็นเหมือนกันในขั้นตากิเลสแต่ความสามารถพิเศษไม่เหมือนกันฉะนั้นขา้ารรดาญาติโยมพระธบริษัททุกท่านที่ฟังมาอย่างนั้นแล้วจงอย่าเสียเทินใจโดยเข้าใจว่าพระที่ดึงกล่าวอย่างนั้นท่านอาจจะปฏิบัติมาในขั้นสายสุขวิปัสสโก แต่ว่าเราหน้าคิดอยู่นิดหนึ่งว่าท่านจะปฏิบัติแบบไหนนั้นไม่สําคัญส่วนที่มีความสําคัญจริงๆว่าทําไมที่นี่ตั้งใจคัดค้านคําสอนของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุติเจ้าการคัดค้านคำสอนของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุติเจ้านี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นเดียรถีคือไม่ยอมรับนับถือว่าเป็นสาวกของพระองค์ ก็เป็นนั้นว่าถ้าพูดถึงจุดนี้ก็เป็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทําลายความดีของพระพุทธศาสนาและก็แยกตนออกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยอมรับนับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาคือครูสอนตนทั้งนี้พระอรหัจะหา,หาว่าเขายังมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนดาแล้ว เขาคงไม่โจมตีองค์สมเด็จพระบาทิพแก้ว <c oughs> ว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีโลกหน้าไม่มีทั้งนี้เพระอะหร่พระว่าองค์สมเด็จพระจินัสีทรงยืนยันแม้ในเรื่องราวคองมเวทสันดอนทรดาญาิโยมพทธบริษัททุกท่านกำลังฟังอยู่อันนี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงยืนยันว่ามีจริงเวลานี้ก็พูดถึงเรื่องเทวดาคือไปอิน แล้วเทวัดาคือพระอินทร์องนี้ก็เป็นคนอาทูลเชิญสมเด็ดจระชินสีให้มาเกิดแล้วก็ติดตามสงเคราะห์บริการทั้งพววอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้าหากวังเอิญจะไปกระทบใจใครเขาบ้าง <c oughs> ก็ต้องขออภยัย <c oughs> แต่ว,ว่าก็ต้องถือว่ามันเป็นสิ่งที่เว้นกันไม่ได้เพื่อความเข้าใจของบรรดาทั้งพุทธบริษัท การพูดนี่ไม่มีเจตนาเน็บแนมใครแต่ว่าใครจะไปสะเทือนใจก็ต้องขออภัยด้วยมองดูเวลาท่านหลายหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลายก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี